มักเปรี้ยวก็ใส่หลายเลยครับ สุดยอด
พริกไทย Yeah. อืม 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 สวัสดีครับ มื้อนี้มีข้าวเปียกมากินซุ่มกันเด้อครับ พี่น้องอย่ามาเด้อมาเด้อครับข้าวเปียกหรือก๋วยจับยวนนะครับ หรือข้าวข้าวเปียกเวียดนามก๋วยจับเวียดนามนะครับ มื้อนี้มี พี่อันนี้เป็นพริกพริกอ่าพริกผัด เผ็ดคูณห้าเลยครับเผ็ดคัก แล้วก็ อ่าน้ำส้มน้ำส้มครับน้ำส้มพริก มาปรุงกันเลย มักเปรี้ยวก็ใส่หลายเลยครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะมักเผ็ดอันนี้เป็นพริกผัด เผ็ดคักเผ็ดแน่นะครับนี่ สุดยอด เผ็ดจวดๆเลยครับ เดี๋ยวสิใส่ พริกไทย ว้า อืมเป็นแต่แซ่บแท้ มาเด้อไผยังไม่ได้กินข้าว มากินช่วงเที่ยงๆนำกันนี่นะครับ แซ่บๆกับบรรยากาศ เข้ากันพอดีเลย อืม เพีย มีหอดเล้ง ลูกชิ้น เลือดครับ มา จิ้มดู อืม สุดยอด มามามาพี่น้อง อย่า อืม เส้นนุ่ม แซ่บเลยครับสู่อุด้งญี่ปุ่นได้สบายเลยครับ เส้นข้าวเปียกบ้านเฮา แซ่บครับ เด้อ อืม อืม ลูกชิ้นกับลูกใหญ่ๆ ไปเพ่ อืม อืม แซ่บดี อืม เดี๋ยวขออนุญาตเอามือจับเลยครับเด้อ อืม เนื้อหลายหลาย อืม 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 อืมแซ่บ อุ้ยเออ อืม อืม ว้าวสุดยอด พี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ แซ่บอีหลี มาบัดนี้ มาแทะกันเลย ว้าว สุดยอด เนื้อเป็นเนื้อ อืม ครับ มาเด้อมากินกันครับพี่น้อง ข้าวเปียกแซ่บครับ บัด เล่งหลายครับพิเศษเล่ง เพิ่นให้มาคักแน่ๆ ตามในตัวเมืองหนองคาย <coughs> ตามตลาดตามอย่างเดี๋ยวนี้เขามีขายเต็มไปเบิดครับ ข้าวอ่าข้าวเปียก ครับ บางเจ้าก็บ่มีเล้งบางเจ้าก็เป็นตีนไก่ อันนี้มักแทะเล่น อืม ครับ อืม ยอด บรรยากาศดีหลายกินตอนเที่ยงเที่ยง สุดยอด <coughs> อืมเสียดายมันหน่อยพด บัว อืม แทะเลย ผวนเลอะไหล แทะอันนี้ เปื่อย ดีครับ ส่วนอันใหญ่สุดยอด ว้าวแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มีโอกาสมานั่งกินน้ำกันเด้อครับ เดี๋ยวบามื้อหน้าว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินอยู่ครับ สิบอกวิธีเฮ็ดนำ แล้วเคยบอกเคยบอกเทื่อนึงแล้วครับอยู่ใน ในคลิป ว่า บอกวิธีทำ แต่วันอาทิตย์เนี่ยว่าสิเฮ็ดลงว่าเฮ็ด ให้เบิ่งอยู่ว่า เพื่อไปได้ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ อืม แบบ กวบอืมเส้นมาแล้ว นี่เขาตาตับซะเลยเหรอ อืม เฮ้ อืม ครับ ยอดแล้ว แซ่บคักแซ่บแน่ ตอนเช้าๆเนี่ยเป็นเป็นเป็นอาหารเช้าได้เลยครับ ส่วนหลายคนจะมักไปกินตอนเช้าๆกันล่ะ ข้าวเปียก ตื่นเช้ามาบ่มีหยังกะข้าวเปียก พวกข้าวเปียกแกงวุ้นเส้นหรือแกงเส้น ใส่ไก่ฉีกก็แซ่บ สุดยอด พี่น้องในยังกินได้เนาะครับ อันยงมีมากินน้ำกันเด้อ ขออนุญาตครับพี่แท้ อ่านบทสุภาพเด้อ สุดยอดเลยครับ เอ้ย หวานเป็นเล่งเนาะ อาจจะเลือดแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เพราะอันนี้มันต้องเลอะอยู่แล้ว ฟินหลาย ยอดอ่าเหลือสองชิ้นสุดท้าย อืม ตัดเลยเด้อครับ ตัดเลยเด้ออ่ะเอาไหม อืมโอ้เดี๋ยวอืม อืม ว้าวสุดท้ายแล้ว ได้เล้งไหลดิร้านเนี่ย พิเศษเล้ง อืม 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 อืมอืมครับ อืม เหลือแต่น้ำ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่มา รับชมเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามครัวชัวร์แนเด้อครับเด้อครับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ